สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unboxing Show นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกันต่อเลยนะครับสำหรับงาน YUYU HAKUSHO นะครับของค่าย KOTOBUKIYA นะครับลาย ARTFX J นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ สี่ แล้วนะครับ จะเป็นคุรามะนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ ด้านหน้าของกล่องนะครับก็จะเป็นพลาสติกใสนะครับ แล้วก็จะเป็นรูปของตัวละครนะครับคุรามะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนนี้จะเป็นด้านข้างของกล่องครับ ด้านข้างของกล่องก็จะเป็นรูปของตัวโมเดลเต็มเต็มตัวเลยนะครับ ก็จะคล้ายๆคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ งานชุดนี้ ส่วนนี้จะเป็นด้านหลังของกล่องครับ ด้านหลังของกล่องก็จะมีรูปของตัวโมเดลนะครับ นี่ตัวนี้น่าจะมีสอง สองแบบด้วยกันนะครับ ส่วนนี้จะเป็นด้านข้างอีกด้านหนึ่งของกล่องครับ พลาสติกใสอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นรูปของตัวโมเดล ส่วนนี้จะเป็นด้านบนของกล่องครับ ด้านบนของกล่องก็จะเป็นพลาสติกใสอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นรูปของตัวละครตรงนี้นะครับ เปิดออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีกล่องพลาสติกใสอยู่ด้านในแบบนี้นะครับ โมเดลก็จะอยู่ในกล่องแบบนี้นะครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับ เปิดคู่มือออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีโมเดลนะครับตัวนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นฐานนะครับ มี part เสริมมาให้ ก็มีมือมาให้อีกข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นกุหลาบ ก็อันนี้จะเป็นแส้ของคุรามะนะครับ ช่องนี้ก็น่าจะเป็นวิธีการใส่ ใส่แส้นะครับ ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนมาเป็นมืออีกข้างหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นถือกุหลาบ จะมีสองเวอร์ชันด้วยกัน โมเดลก็จะอยู่ในกล่องแบบนี้นะครับ ก็จะมีฐานนะครับ แล้วก็มีตัวโมเดลนะครับตัวนี้ แล้วก็มีแส้มาให้ด้วย หรือจะเป็น part เสริมนะ มีมือนะครับ แล้วก็มีดอกกุหลาบสองดอก ตัวนี้จะเป็นฐานนะครับผม อีกหนึ่งชิ้นนะครับ ก็จะเป็นตัวโมเดลนะครับ แล้วก็มาพร้อมแส้แบบนี้นะครับ จะมี part เสริมมาให้นะครับ ก็จะเป็นมือ กุหลาบสองดอกแบบนี้นะครับ จะเป็นฐานนะครับ ฐานก็เป็นคล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ว่าก็จะเป็นคนละแบบ ตัวนี้ก็ออกจะเป็นสี สีชมพูหน่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลายในฐานก็จะเป็นประมาณกลีบดอกกุหลาบนะครับ ซึ่งเป็นอาวุธของคุรามะนะครับ เรามาดูตัวโมเดลกันเลยนะครับ ตัวนี้แบบโอ้โห ลงสีแบบสวยงามมากครับ นี่ครับดูเลย ค่อยๆดูกันเลยนะครับ นี่ครับ ครับผมเราดูรายละเอียดกันทีละส่วนกันเลยนะครับ นี่ตัวนี้จะเป็นรองเท้าครับผม รองเท้าไล่สีตั้งแต่รองเท้าเลยครับ นี่ อืมครับผมไล่สีกันมาเลยนะครับขึ้นมาจะเป็นกางเกงด้านในนี่ก็ลงสีปกตินะครับ ไม่มีไฮไลท์แต่ว่านี่ครับผมดูชุดเลยครับชุดคุรามะนะครับอืม มีไล่สีกันเลยครับอืม นี่ครับผมสวยงามมากๆครับ แต่ชุดด้านนอกนี่เขาก็จะลงสีเป็นปกตินะครับผิวสีเนื้อนี่ก็ทำเหมือนกันเลยครับ สวยงามนะครับ หน้าตาก็คมชัดเจนนะครับ ผมก็สีสวยเลยนะครับเนี่ยนี่ มีไฮไลท์ด้วยนะครับไฮไลท์ตรงปลายผมนิดนึง นี้เรามาดูแส้กันเลยครับผมแส้นี้ก็ เขาจะมีนี่ครับไล่สีตรงหนามครับ ตรงหนามเนี่ยจะมีการลงไฮไลท์ด้วยนะครับ นี่ครับ ปลายๆก็จะมีลงไฮไลท์นิดนึงครับผมทีนี้ส่วนมือก็ธรรมดานะครับเป็น part เสริมอีกข้างหนึ่งกุหลาบครับกุหลาบนี่ก็ทำปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่แส้กันก่อนนะครับผมนี่แส้ก็คล้องเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ คุมตัวลงมานะครับแล้วก็นี่ครับเอา ด้ามนะครับด้ามแส้ใส่เข้าไปในมือแบบนี้นะครับ เขาจะไล่มาตรงนี้พอดีเลย ฐานก็ใส่กันแบบนี้นะครับนี่ ครับผมนี่เรียบร้อยครับผมฐานก็เป็นแบบนี้นะครับเรียบร้อยนะครับสำหรับแบบที่หนึ่งสำหรับการถือแส้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาเปลี่ยนมือไปถือกุหลาบนะครับทีนี้ ถอดตรงนี้นะครับถอดแขนข้างนี้ออก ถอดออกแบบนี้นะครับ สำหรับมืออีกข้างหนึ่งนะครับเราก็ใส่เข้าไปแบบนี้ เรียบร้อย ต่อจากนั้นก็เอากุหลาบมาใส่นี่ก็อีกดอกหนึ่งนะครับผมก็ใส่ลงไปแบบนี้ เรียบร้อยเรียบร้อยครับผมตอนนี้ก็จะมีสองแบบด้วยกันนะครับก็แล้วแต่ชอบเลยครับว่าชอบแบบไหนนะครับแบบแส้หรือว่าแบบถือดอกกุหลาบนะครับผม ครับผมตัวนี้ก็จะเป็นอุราเมชิยูสุเกะนะครับครับผมตัวนี้ก็จะเป็นคุวาบาร่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฮิเอครับผมนี่ครับวางรวมกันนี่แบบสวยๆไปเลยนะครับครบแก๊งนะครับสี่คนนะครับผมโอเคตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะครับผมถ่ายรูปให้ดูชัดๆกันอีกทีหนึ่งนะครับผม